ว่า
ครับ
บ่มันก็ขึ้นโพเพโพเพโพเพมาอืม
ในในในตัวเพิ่นรู้บ่ครับว่าเพิ่น
มึง
เพิ่นมีไอ้ ไอ้พวกพลัง พวกอันนี้มาแฝงเลาหรือว่าเทียมเลา
เพิ่นก็รู้น่ะแต่ว่าเพิ่นเอาออกบ่ได้
โอ้ เป็นพวกพญานาคบ่ เขา เขาสื่อกันมาตอนที่เพิ่นรู้มา
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าไปอั่นไปช่วยงานอยู่อั่นวัดใดแหน่อยู่ขอนแก่น
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็อ่าไปช่วยแล้วก็ไปหาหวังโชคลาภไปหาอั่นเอาหมู่นี้เอิ้นเอามารับหมู่ขันหมู่นี้มาจั่งซี้นะ
อืม รับขันรับ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าไปนี่ล่ะไปอั่นในอั่นพญานงพญานาคหลายเดะสายพญานาค
ครับ
อั่นเขาเอิ้นว่าอุปโลกน์
ครับ
ว่าเจ้าของเป็นอุปทานว่าเจ้าของได้
อืม อืม
หลายมานี่แต่เราบ่ขัดเดะ
ครับ ครับ
เราบ่ขัดเราก็ฟัง
ก็ปล่อยไปสิสิเว้าอันใดก็ว่าไป
ปล่อยไปเพราะว่าถ้าเราไปขัดเขาเขาก็สิชังเรา
ครับ
แม่นบ่เขาก็สิบ่ถูกใจเขาแม่นบ่
ครับ ครับ
เราก็ปล่อยเขามันเป็นเรื่องของเขาน่ะแต่ว่าถ้าเขาเออถ้าเขามาจั่งซี้เขาต้องการที่ว่าเอาออกมันแม่นจั่งซั้นบ่แม่นจั่งซี้บ่จั่งซี้นะ
อืมโอ้ แสดงว่าเขามีความรู้สึกในตัวเลยอยู่แล้วว่าเขามี
เขารู้อยู่แล้ว
ว่า ว่ามีพวกพญานาคมาอยู่กับตัวเขามามันรัดมัน
อืมเขารู้อยู่แล้วแต่เขาบ่ได้ว่าพญานาคโดยตรงเดะเพียงแต่ว่าเขาไปไหว้คือเขาไปไหว้หม้องนี้มัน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 เป็นแบบพวกผีสางพวกอะไรหมู่นี้แต่เราบ่ได้ว่าว่าว่าพญานาคอันนี้พวกเจ้าพ่อเจ้าแม่นั่นนะ
มันอึดอัด อื ม ครับ อืมมา
เออ
มารัดคือ คืออยากเอาเขาเป็น เป็น เป็นเบี้ยล่าง
มันอาศัยร่างอาศัยร่างไปถ้าไปถูกหม้องดีนี่ก็ยังสิ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าถูกไปหม้องบ่ดีเจ้าตั้งขันแล้วเจ้ารับเอาเลยนะ
อ๋อ
เจ้าตั้งสำนักเจ้าตั้งอันนี้ให้เพิ่นน่ะ
อ๋อเป็นจั่งซั้น
แฮ่งคักเข้าไปอีกบาดนี้
โอ้ ให้เพิ่นก็
เลิกงานเขาก็ออกจากงานไปเลยเดะบาดหมอนี่ออกจากงานไปบาดนี้ลูกเมียก็บ่เป็นอันอยู่กินเพราะว่าเวลามันขึ้นมันขึ้นแรงว่าเขาเมื่อยเขาเมื่อยแล้วเขาก็เจ็บก็เป็นบาดนี้บาดนี้เลาว่าไปขอโชคขอลาภก็เว้าหั้นเว้านี่เอานั่นเอานี่บ่ถูกจักเทื่อ
อืม อืม อื
<laughs> นี่เห็นบ่แสดงว่าไปล่อกินของเขา
ม อ๋อ มา มาเทียมเพื่อล่อเอาเอา
อืม แม่นมันก็เข้าแรงเลยเดะประเภทคุมเจ้าของบ่อยู่
โอ
เรา
้
บัดนี้ถ้าเราอยากรู้นี่เราปล่อยเลยเดะ
คือ ครับ ครับ ให้ ให้แสดงฤทธิ์เดชมาเลย
อ่าเราเราก็เบิ่งกิริยาเดะบัดนี้
ครับ
อ่าเบิ่งกิริยาอือเบิ่งกิริยามันเป็นจั่งใดอาการเป็นจั่งใดโอ้แต่ว่าหมอนี่แรงตานี่ตานี่ถลนออกมาคือคนเมาเหล้าคักคักแต่ตา
อืม โอ้ ฤทธิ์เดชเพิ่น
ขึ้นบัก จั่งซี้แต่ว่าไหว้เรากลับไหว้เราปุ๊บไหว้เราปุ๊บแต่ว่าโอ้
โอ
โอ๊ยว่ะอืมแรงของเลาอยู่
้ โอ้
แต่ก็แล้ว
แต่ แต่ว่าส่วนตัวร่าง ตัวร่างเพิ่นนี่ก็พยายามเอา เอาวิญญาณหมู่นี้ออกจากร่างกายให้
เออแต่ว่าเอาเอาบ่ได้
แต่ว่าออกบ่ได้ ไปหาอาจารย์ต่างต่างก็เอาออกบ่ได้
สองปีสามปี บ่ บัดนี้เลยก็เลยบ่กล้าไปวัดเลย
โอ้ คือใจใจตัวร่างนี่
มันคือบ่กล้าไปวัดบ่กล้าไปอั่น
ย้านอายคน
ย้านอายคนเพราะว่าเอาบ่อยู่แต่ว่าเลาว่าถ้าไปหม้องใดที่เป็นอั่นหม้องสถานที่ที่แรงแหน่หรือศักดิ์สิทธิ์แหน่นี่เลาสิหลุดเลยเอาบ่อยู่จั่งซี้นะเลาเลาบ่กล้าออกไปไสอีก
อื ม โอ้คือใจนี่
อืม
ใจ ใจตัวร่างนี่อยากไปทำบุญทำทาน
บัดนี้เลาว่าเลาเห็นอันนี้ล่ะ
เห็นคลิป
เลาเลยว่ามาเบิ่งมาเบิ่งแล้วเลาขึ้นคักแล้วนะ
ครับ
เออก่อนเราสิลงมานี่เลาขึ้นคักแล้ว
โอ้ เลาไปแทบทุกอาจารย์มาหมดแล้ว
เราก็บ่รู้เนาะ
ครับ แล้วก็สิไปหลายหม้อง
ว่าก็คงต้องเห็นกันแล้วก็แล้วไปบัดนี้พอเราเฮ็ดแล้วเอาเอิ้นมันเข้ามาว่าน่ะว่า
อืม โอ้
เอิ้นเราก็เบิ่งกิริยามันมีคนแกล้งกับบ่แกล้งแม่นบ่
ครับ
เราก็เบิ่งกิริยาเออแล้วไปบ่เข้ามาเว้ยเราก็เลยสวดยัดเข้าไปอีกบัดแน่นกว่าเก่า
อืม โอ้ ครับ
เอาเอิ้นเข้ามา
โอ้ สวดเชิญวิญญาณเข้ามา
ซื่อๆเพราะว่านั่งกับเรานี่
ครับ
พนมมืออยู่นี่มันสิสั่นตลอดแม่นบ่
ครับ
สั่นตลอดฮ้วยบ่ต้องเข้าเลยซั่นน่ะเขาบอกว่าเข้าเลยซั่นน่ะมันก็ตึบตับตึบตับแล้วโอ้ว้าว้าขึ้นมา
โอ้ แสดงฤทธิ์แสดงเดชเลย
น่ะ อืมบาดนี้อ๋อเป็นจั่งซี้ติบัดนี้เออแฮ่งแรงครูก็แฮ่งเข้าแรง
อืม อืม ครับ
ครูเข้าแรงนี่แฮ่งเสียงมันแฮ่งไปคนละทีปเลยแม่นบ่
ครับ
อันนี้คือเต็มละ
อื
อ่าเต็มถ้ามันแรงเด้ถ้ามันบาดนี้ถ้าถ้าจั่งพวกผีพวกอิหยังที่มันเล่นคาถาอาคมแล้วมันตายแม่นบ่
ม ครับ
มันสวดใส่เราแม่นบ่
ครับ
เราก็ทั่งเข้ามันคือกัน
อื
นี่เคยเคยอันนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงก็มี
ม โอ้โฮบัง
สวดใส่กันเนี่ย
โอ้ บังร่าง
อาบางครั้งเขาแก้แก้วิชาก็จั่งว่าเรานี่เรียนบ่ถึงเขาถ้าเราสิไปเรียนตำรับตำราเราเรียนบ่ถึงเขาดอก
อืม อืม ถ้าบ่ได้ทำ
ตาย
ถ้าบ่ได้ทำครูบาอาจารย์มาช่วย
ถ้าบ่ได้แรงครูช่วยนี่
ยาก
โอ้ตายเว้าง่ายตายเลย
ยากยากที่สิปราบพวกหมู่นี้ได้
ก็ยังว่าเป็นของครูบาอาจารย์นี่มาช่วยคนหมดบัดนี้มาช่วยคนหมดบาดนี้ก็สิเอาจั่งใดล่ะแม่นบ่เราสิไปเอาจั่งใดครูบ่ได้บอกเอาแหม
อืม
เราสิไปลื่นครูได้จั่งใดล่ะเพิ่นมาช่วยก็ให้มาช่วยเพิ่นเฮ็ดให้ก็เฮ็ดให้
ครับ เราก็เมตตาด้วย ด้วยจิตบริสุทธิ์อีหลี บ่ได้เรียกร้องเงินทองต่างๆ
เออ ก็ซั้นครูบ่อยู่ก็จั่งว่า
ครับ
อือเรื่องอื่นบ่ว่าแต่ว่าถ้าเรื่องโลภนี่ครูบาอาจารย์เพิ่นทดลองหมดทุกคน
อด โอ้เออ แล้ว แล้วหมอ หมอนี่ที่ว่าหลังจากที่มันขึ้นมาเต็ม เต็มแรงแล้วนี่
อืม
มันลงได้จั่งใดครับทีนี้อาจารย์สวดจั่งใดเชิญจั่งใดออก
สวดก็ค่อยลงค่อยลงค่อยลงคือถ้าค่อยลงนี่เราสิรู้เลยเพราะว่าถ้ามันแรงนี่เราก็สิแรงถ้ามันเสียงดังเราก็สิดัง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 เข้าไปดังเข้าไปจนมันมันยุบมันสิค่อยลงเราก็สิเสียงค่อยลงค่อยลงค่อยลงพลิกเลยว่าง่ายถ้าเป็นดนตรีก็คนละคีย์แหม
อ๋ออ้อๆๆ เออ ครับอืม
อ่าเรารู้แล้วว่ามันออกละ
เออ ออกแล้วละไอ้ไอ้วิญญาณวิญญาณร้ายออกจากร่างแล้ว
บัดนี้สวดแล้วเราก็สวดแบบปกติบัด อ่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเดะเรื่องพวกนี้บาง
อ๋อ
บางนั่นก็โอ๊ยบางปีนี่โดดลงจากรถก่อนสิเข้ามาโดดลงจากรถแล่นไล่กันอยู่ถนนเป็นตาเบิ่งใหญ่แล่นไล่กันมาก็มาหลบอยู่ต้นไม้เราเรามีแขกอยู่จั่งซี้มาหลบอยู่ต้นไม้ย้านบ่กล้าขึ้นมาพอขึ้นมาแล้วร้องกรีดเบิ่งน่ะผู้ชายเสียงผู้หญิงน่ะเอ้า
ครับ อืม ครับเออ
เสียงร้องกรีดนี่โอ๊ยว่าแต่มันเลยว่าเป็นตาย้าน
อืม ๆ ๆๆ ครับอืมมัน
อือเว้าง่ายว่าเป็นตาย้าน
สิ่งลึกลับ
แฮ่งวัดเราบ่มีไฟบัดนี้
ครับ
อือเรื่องเรื่องหมู่นี้นี่หลายแล้วก็เป็นเรื่องปกติ
บ่สิ่งลึกลับเร้นลับที่บางคนเขาบ่เข้า บ่เข้าใจก็ยังหลาย ก็ยังหมอ
อืม
ที่ท่านอาจารย์พูดถึงเมื่อกี้ที่ว่า ถ้าคนอื่นบ่เข้าใจเขาก็ก็ยากที่จะเข้าใจเพราะว่า
อืม ถ้าไปตำหนักไปร่างทรงเขาบอกรับขันทันทีเดะน่ะ
โอ้ ให้เป็นร่างทรง
หนักกว่าเก่าอีกแม่นเถาะไปเราก็ว่าเออถ้าดีถ้ามาดีเฮ็ดให้เขารุ่งเรืองเฮ็ดให้เขาเจริญเฮ็ดให้เขามั่งมีก็อยู่นำกันไปติซั้นดอกแม่นบ่เออก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปแม่นบ่แต่ว่ามาอยู่เฮ็ดให้เขาเจ็บเขาเป็นให้เขาปวดให้เขาอับอายขายขี้หน้าคนแล้วบ่บ่เจริญบ่รุ่งเรืองอีกเนี่ยหนีเราก็เว้าส่ำนี้เดะเว้าง่ายหนีบ่ต้องมาอยู่
อ๋อ ครับ อืมโอ้ โอ้ วิญญาณก็ออกง่ายง่ายนี่แหละครับ ก็ยอมออกโอ้
มันไปของมันอยู่เลย
อืม
เพราะว่ามันมันแรงครูเนาะบางเทื่อเด็กน้อยมานี่
ครับ
เอาแม่แม่ ปู่ทำไมมีหลายองค์ปู่ทำไมมีหลายคนเพิ่นว่า
อืม
ทั้งผ้าขาวทั้งมันเด็กน้อยมันเห็นนะอืมเด็กน้อยมันเห็น
อืม
มันก็ได้ยิ้มซื่อๆแม่นบ่
เด็กมันบริสุทธิ์เนาะ เด็กจิตมันบริสุทธิ์
เออ มันก็มันก็เว้ามันก็ท้วงแต่มื้อนี้มันก็เห็นหมดน่ะเด็กน้อย
ครับ
มื้อดีคืนดีแล่นเล่นนี่หัวผู้เดียวเด้แต่แล่นเล่นหัวกันนั่นน่ะนั่นก็รู้กันทันที
ครับ โอ้ แต่ไอ้ ไอ้เจ้า เจ้าที่มามื้อนี้ก็คือ หลังจากนั้นก็ ก็อาการรู้สึกว่าเพิ่นดีขึ้น
ปกติเลย
เออ เป็นคนแบบปกติบ่บ่มีสิ่งว่าอึดอัดต่าง
อ่าปกติเลยปกติ
ๆ เกิดขึ้น
บ่ให้ว่าหน้านี่เปลี่ยนโอ้ตอนตอนมานั่นหน้าแบบครึ้มคล้ำแล้วก็
อ๋อ
คล้ำเลยล่ะ
แต่นี่ส่วนอาจารย์ต้อง ต้องผูกด้ายสายสิญจน์กันกันไว้บ่ให้เขามา
อืม เราก็บ่ประมาทเดะประมาทบ่ได้เดะ
ต้องป้องกันไว้คือกันครับ
บ่แม่นว่าอั่นดีแล้วปล่อยเขาเดะประมาทบ่ได้เดะ
อืม
เออเพราะว่าหยังมันก็ตลบหลังเราคือกัน
โอ้ วิญญาณมันอาจจะหลอย
อาเพราะเขาบ่ได้อยู่กับเราตลอดแม่นบ่เขาไปบ้านแม่นบ่
หลอยเข้ามาอีก ครับ เออ วิญญาณสิแทรกเข้ามาอีก
คือ เว้าง่ายๆว่าเรือนเคยเข้าประตูเคยออกเคยเข้านี่เนาะมันก็คือกัน
อื
มันก็สิเข้าเบิ่งเปิดเบิ่งเข้าซอกเก่ามุมเก่านั่นล่ะแต่ว่าถ้าเราปิดเรากันมันเข้าบ่ได้
ม อ๋อ ก็คือต้องปิดประตูตายไว้ครับ
แต่ว่า ถูกบ่ถูกคือมันก็ต้องซูนแม่นบ่
ครับ
ซูนมันก็รู้สึกแม่นบ่
ครับ
อาเพราะฉะนั้นเรื่องหมู่นี้ประมาทบ่ได้เดะ
อืม เกี่ยว
บัดนี้เราเฮ็ดให้ดีแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวเพิ่นอีกเดะบัดนี้
อืม
เออมันขึ้นอยู่กับตัวเพิ่นอีกว่าสิเฮ็ดตัวจั่งใดอีกเดะบัดนี้
ครับ
บางเทื่อก็เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แล้วบัดนี้ถ้าว่าบุพกรรมมันเกี่ยวมันโยงกันนี่กับผีกับปอบกับแม่สอกแม่ชีกับอิหยังหมู่นี้แม่นบ่
ครับ
เออเราก็ให้เพิ่นไปบวชเราก็ให้เพิ่นไปอุทิศบุญกุศลไปบางเทื่อเขาสิหักล้างของเขาเองจั่งซี้นะ
ครับ อ๋อ
เออเราแค่ให้คำแนะนำอืมเราแค่ให้คำแนะนำ
โอ้ก็แล้วแต่ แต่ละเคส แล้ว แล้วแต่ดวงจิตวิญญาณ
แม่น บางเทื่อเราก้าวก่ายเขาบ่ได้เดะ
ครับ เพราะเขาเป็นบุพกรรมต่อกัน
เพราะว่าถูกแล้วเดะเราถูกแล้ว
อืม
ไม่ใช่เรื่องของมึง
อืม
เออมันไม่ใช่เรื่องของมึงมึงอย่ายุ่งถูกมาแล้วเดะสมัยเป็นพระขาวเนี่ยบาดนี้แฮ่งเป็นพระแม่นบ่
โอ้ ครับ
พระสิไปยุ่งเรื่อง
เออ
นั่นก็อีกแนวหนึ่งเดะบาดนี้เห็นบ่นอกจากว่าเขาสิเขาสิมีเจตนาที่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
เขาก็เอ่อลบ ครับ
ทั้งที่รู้เห็นเห็นอยู่นี่ทั้งที่รู้อยากเว้าอยากจานี่
อืม อืม
แต่ว่าเว้าบ่ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราแล้วเขาก็ไม่อยากเปิดเผยถ้าเราพูดหรือเราอธิบายนี่เขาอายแม่นบ่
ครับ อ๋อ
เออนั่นล่ะบัดนี้พระอยู่ชั้นพระนั่นล่ะ
ก็ อ๋อ ก็แต่แต่ว่าถ้าเกิดโยม
มันมี
โยมเพิ่นเจตนาอยากอยากมาขอ
อืม แม่น
ให้ ให้เชิญเอาออก
ขอคำแนะนำหรือขอหยังมันก็ได้บ่ได้ยากอันนี้บ่ได้ยาก
อืม
อันเดือนนั่นเอออันเดือนอันพวกผู้หญิงผู้หญิงหมู่ไอ้ไอ้เจน่ะ
ครับ
อ่าหมู่หมู่อั่นเพื่อนเพื่อนในการที่เขาไปลงอีกหม้องหนึ่งแม่นบ่
ครับ
มันมานี่มันพากันสั่นเลยเห็นเราสั่นดึดๆๆหมู่นี่สังเกตเห็นแล้วอืมสังเกตเห็นแล้ว
อืมอืม
เราก็ว่าอ้าวอีนี่มันคือสั่นมันคือหลบอยู่จั่งซั้นอยู่หลังเขาจั่งซั้นว่า
อืม
อืม บัดนี้พอพออันหมดแขกเอิ้นมันเข้ามาใกล้ๆหมู่ไอ้เขาไอ้เจเขาไอ้อ้อนหมู่นี่นั่งเฝ้าสั่นเอาบ่อยู่อะปล่อยเลยบัดนี้ไห้โอ๊ยร้องสั่นก็เลยว่ามึงไปพกหยังมาในกระเป๋านั่นเนาะว่าอืม
ครับ อืม
บัดนี้เขาก็คือเขาทำงานเขาเขาเขาต้องพกแนวนี้
ครับพวก
แน่
พวกเครื่องราง
แต่เราเราก็บ่เอาออกมาเบิ่งเดะ
ครับ
บางเทื่อเรารู้รู้พอตายแต่ว่าถ้าถ้าเอามานี่มันอายคนแม่นบ่เออมันอายคนบัดนี้ก็แต่ว่าอันพกเป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าอยู่ในตัวเขาบัดนี้
ครับ มันเป็นเครื่องรางสายสายล่าง อืม
มันต้านกับเรานี่มันสิสั่นแบบเอาบ่อยู่ล่ะอา
ครับ
แม่นบ่ได้สวดก็ช่างแม่นบ่ได้ก็ช่างนี่ล่ะแรงครูมันสิเอาบ่อยู่บัดมันสิสั่นตึ๊ดๆๆๆๆมาเออแล้วนี่ก็หลายแต่ว่าอั่นอันหมู่เขาไอ้เจเนี่ยได้กลับไปซื่อแล้วบ่กล้ามาอีกมันย้าน
อืม อืม โอ้ อ้าว เพิ่น เพิ่นบ่ได้มาปรึกษาว่าอาจารย์อยากเอาออกหยัง
บ่บ่บ่เขาเขาเขาอยากเอาเขาอยากเขาอยากเอาไว้อยู่
โอ้ เขาอยากได้ของ โอ้ โอ้ อยากได้พวกของชั้นต่ำไว้บูชา
<laughs> เขาอยากหาเงินเขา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 อยากได้ไว้อยู่จั่งซี้นะแต่ว่านั่นล่ะมันก็บ่แม่นว่าอั่นเราสิไปเอาของเขาออกหรือเอาของเขาถิ้มในเมื่อของเขารักของเขาหวงของเขาอยู่
โอ้ โอ้เขาเขามีความเชื่อของเขาแบบนั้น เขามีความว่า
แม่น แม่น
สิ่งที่เขาบูชามาหรือว่าได้มามัน
อืม อืม
มันดีสำหรับเขา
เออ
โอ้
เราก็บ่สามารถสิไปลบหลู่หรือไปว่าเขาได้นอกจากเขาสิเจตนาส
โอิ
เอาถิ้มแม่นบ่
้โอ้ ถ้า ถ้าบ่ได้มาเจตนาว่า เราก็บ่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับเขา
บ่ บ่ไปยุ่งเกี่ยวหัวมันแหล้ว
อืม ก็ปล่อย ปล่อยเป็นเรื่องของของของ
มันเรื่องของเขาบางเทื่อก็บุพกรรม
ของเขาไป อื
อั่นอยู่นำกันเนาะกับเรื่องหมู่นี้เพราะว่าเขาเอิ้นว่าธาตุธาตุกับตัวเขากับเครื่องรางหมู่นี้มันต้องสัมพันธ์กัน
ม ครับอืม ครับ
อืม
อืม